djsr.com.
สวัสดีครับ มาพบกับผมในคลิปนี้นะครับ ผมเบ้นะครับที่ปรึกษาการขายของ Isuzu Metro งามวงวานนะครับ หรือว่าแอดมินเพจนะครับขายรถ Isuzu ป้ายแดงพร้อมชุดแต่งซิ่งนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้านี่แหละครับ Space Cab 1.9 ตัว LDA นะครับ เซตนี้พร้อมแต่งซิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ารถคันนี้นะครับเรามีแต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนนะครับคันนี้แล้วก็พร้อมโปรโมชั่นมีให้ลูกค้าแบบโดนๆแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม ก่อนอื่นนะครับคันนี้นะครับ โดดเด่นนะครับ เห็นมาแต่ไกลต้องบอกเลยว่าตัวนี้ ติดฝาคาร์บอนให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตัวนี้ฝาคาร์บอนจะเป็นงานของเอ็มธนูทองนะครับผมเอ็มธนูทองนครปฐมนะครับผมตัวนี้งานเขาดีมากนะครับ ใส่แล้วแบบพอดีเป๊ะเลย นะครับ ส่วนนะครับ ส่วนตัวที่เราแต่งเข้าไปเพิ่มตัวนี้ ถัดมาก็จะเป็นในตัวของล้อแม็กหน้า 9 ครึ่งหลัง 10 ครึ่งนะครับ ตัวนี้ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กของKM6R นะครับ KM6R 6 ก้านนะครับ สีดำเงาเป็นสี two-tone นะครับ มาพร้อมกับยางซูแม็กนะครับ 25550 นะครับ เหมือนกันครับผมข้างหลังก็เหมือนกัน ล้อ KM นะครับสี two-tone ดำเงามาพร้อมกับยางซูแม็ก 25550 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นหน้า 9 ครึ่งหลัง 10 ครึ่งนะครับ ส่วนจัดทรงนะครับจัดทรงของเราอยู่ที่หน้า 2 หลัง 4 นะครับ ต้องดู ให้ดีนะครับผมต้องดูให้ดีตัวนี้จัดทรงหน้า 2 หลัง 4 สวยมากครับผมกำลังพอดีเลยนะครับ ไม่มีข้างหน้าสูงจนเกินไป ไม่มีข้างหลังสูงจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับผมนอกจากนะครับล้อแม็กนะครับ ฝากระโปรงนะครับผม เรามีนะครับใส่ท่อซิ่งให้1ใบนะครับ จะเป็นท่อออกปลายไดนะครับ ใส่ท่อซิ่งใส่ค้ำท้ายให้1ใบ นะครับผม งานตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็น ไทเทแท้นะครับ เป็นงานไดแท้นะครับ ไม่มีรับสติกเกอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค นอกเหนือจากตัวนี้นะครับผม ของเรานะครับ ภายในติดตั้ง มี Defi วัด boost ให้ เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เราจะมี Defi กับวัด boost ให้ Defi ของเราใช้เป็นงาน248 นะครับ 248 นะครับ ตัวนี้ 248 จบแน่นอนสวยงามพร้อมใช้งานนะครับ ใช้งานได้จริงทุกตัวนะครับ แล้วก็จะมีวัด boost ให้ 1 ตัว ตัวนี้นะครับตอนนี้ของเราจัดโปรโมชั่นนะครับผมมีจัดโปรโมชั่นเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาบอกว่าโปรโมชั่นตัวนี้นะครับจัดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ จัดทรงแบบนี้นะครับ ล้อแม็กยางนะครับไซส์นี้นะครับเรามีจัดโปรโมชั่นนะครับตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 59,000 บาทพร้อมรับรถครับผม 50,000 จ่ายแค่ 59,000 บาทพร้อมรับรถนะครับตรงนี้นะครับเรามีการจดทะเบียนฝาคาร์บอนให้ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับผมโอเคคลิปนี้นะครับของผมมี มาฝากประมาณนี้นะครับสำหรับท่านไหนสนใจนะครับ ทักแชทเข้ามาถามได้นะครับ inbox เข้ามาถามได้นะครับในเพจนะครับขายรถอีซูซุแต่งซิ่งนะครับขายรถอีซูซุป้ายแดงพร้อมชุดแต่งซิ่งผมนะครับเบ้นะครับต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอยู่ในช่อง YouTube นะครับฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเบ้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวผมจะมีอีกหนึ่งลำมารีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ